ฟ้านภาอากาศ พานุมาตรแจ้งกระจ่างสว่างไสว ครอบครัว 200 บาท อุทิศให้กับ
ไม่น่าได้
ญาติพี่น้องมีสีจับนมของครอ้บครัวนะครับ
โอ ผมเอาพระบรมธาตุมาใส่แล้วนะครับปู่
จากร้านตั้งพาณิชย์กันทรวิชัยสารคาม200 บาทครับ ครับผม คุณ จากครอบครัวคุณยายนิตยาบ้าน โอ้โทษครับ
ค่ะหลวงปู่ค่ะ
จับนงนะครับร้านเพื่อการเกษตรนะครับจากกันทรวิชัย
ถ้ากราบหลวงปู่กันเนาะกราบพร้อมกันเนาะ
300 บาท
สาธุอะระหัง
พระนักศิษย์วัดป่าหนองสองห้องอำเภอเมืองจากจังหวัดหนองคายนะครับ 2,000 บาทนะครับ คนดังท่านน
มีโอกาสได้ขึ้นจะดีหรือเปล่า
หมอลำทินกรประสิทธิ์นะครับพรศิลป์นะครับ
ทำไมจะไม่มีหลวงปู่บอกทำไมจะไม่มี
300 บาทครับ คุณอรุณ
โอกาสขึ้นจะดี ด้านบนนะครับปู่ด้านบนนะครับ
คุณเฟื่องฟูรัตน์ของครอบครัว 100 บาทครับ
สาธุค่ะ
ครับ ยกขึ้นมาเลยครับปู่
คุณแม่
ยกเฉพาะดอกบัวทองคำครับครับสาธุ
วันคำ
สาธุ
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับสำหรับใบภาวนานะครับว่าจะไปขึ้น
วางตรงนี้
รับปัจจัย รูปนะครับที่ได้รับใบภาวนานะครับขณะนี้ทางคณะกรรมการกำลังขึ้นแจกใบภาวนานะครับงานบำเพ็ญกุศลอายุวัฒนมงคล 79 ปีของท่านเจ้าคุณพระโพธิญาณมุนีองค์หลวงปู่เมืองพระวัโตเจ้าอาวาสวัดป่ามัชฌิมาวาสประกาศอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะนำใบภาวนาไป เปลี่ยนเป็นปัจจัย ได้ที่ไหน
ไม่ผ่านครับ
บ้างครับ
เดี๋ยวผมผ่านด้วย
ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ